สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพาไปดูไปเปรียบเทียบการปลูกถั่วพุ่มกับถั่วฝักยาวนะคะ ว่าลักษณะของสองอย่างเนี่ยเป็นยังไงควรจะเลือกปลูกถั่วอะไรดี ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ แนะนำสินค้าหน่อยไม่ได้โชว์อย่างนี้ให้ดูนานแล้วนะคะ เพราะว่าป้ากิ๊กแพ็คไม่ทัน แต่วันนี้แพ็คยังไม่ได้ลงกล่องที่จริงทั้งหมดนี่ก็คือ FC สั่งไว้หมดแล้วค่ะ ตามออเดอร์ก็แพ็คไว้เสร็จแล้วก็เลยอยากให้ FC ที่เข้ามาดูทีหลังไม่ได้เห็นสินค้าก็จะได้เห็นสินค้านะคะ อันนี้ขี้ค้างคาวนะ ปุ๋ยขี้ค้างคาว อันนี้เป็นฮิวมัส จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำส้มควันไม้พีทมอสก็มีนะคะใครเพาะต้นกล้าไม่เก่งไม่เป็นผสมดินไม่เป็น เอาตัวนี้ไป เพาะต้นกล้าจะง่ายมากค่ะ ก็ไม่แพงด้วยนะคะถุง25 บาทได้ตั้งเยอะแน่นเลยค่ะ500 กรัมครึ่งกิโลนี่แหละอันนี้คือรายการสินค้านะคะ แคปหน้าจอไว้ แล้วก็เอาไปดูคนแก่บอกว่าดูไม่ทันเลยป้ากิ๊กก็บอกเอามือจี้ไปที่หน้าจอเขาก็จะนิ่งให้ดูทำไม่เป็น <laughs> อันนี้เบอร์ไลน์เบอร์เก่านี่เข้าไลน์ไม่ได้แล้วนะเบอร์เนี้ยโดนตัดแต่ไม่รู้ว่าเบอร์ไลน์อย่างเงี้ยได้หรือเปล่าอาที่แน่ๆนะคะ ไลน์ป้ากิ๊ก add ไลน์มาที่ยุพาไล Y U ยุพาก็ PA นะคะไลน์ก็
ทำไมไม่เขียนบอกว่า
LAI เดี๋ยวค่อยเขียนลืมอีกละมัวจะแพ็คของ อ้าว ถ้าเอาเบอร์โทรศัพท์ก็ง่ายดีค่ะไม่เข้าไลน์ก็โทรมาเบอร์นี้เลยนะคะ ป้ากิ๊กเข้าไลน์กลับไปให้ก็ได้ add ไลน์ไปหาก็ได้ค่ะหรือว่าคนแก่ก็โทรศัพท์คุยเลยค่ะ 0807527300 นะคะผู้สูงอายุก็ไม่เล่นไลน์ไม่เป็นก็โทรเบอร์นี้ คุยกับป้ากิ๊กได้นะคะจะอยากได้อะไรก็สั่งมาก็แล้วกันค่ะ ต่อไปเราจะไปดูการปลูกถั่วของเรานะคะ
ไปนำไป
จะให้ดูถั่วพุ่ม ดูฝักเขาแล้วเราก็จะไปเปรียบเทียบกับถั่วฝักยาวที่จริงนะคะ คนไม่มีพื้นที่ก็อยากจะปลูกถั่วพุ่ม แต่เดี๋ยวนี้ถั่วพุ่มนะไม่รู้เป็นอะไรค่ะซื้อซองมา แต่ว่าเขายาวเฟื้อยเลยค่ะเพราะว่าปลูกในลังโฟมก็เป็นถั่วพุ่มปรากฏว่าเลื้อยเหมือนกันค่ะ เลื้อยออกไปยาวมากเลยขึ้นไปข้างบนก็มีไม่เข้าใจเหมือนกันถั่วพุ่มสมัยนี้ทำไมเป็นอย่างนี้แต่ลักษณะของเขาที่บ่งบอกชัดก็คือฝักจะไม่ยาวค่ะถั่วพุ่ม นะคะฝักจะ เต็มที่ก็ประมาณนี้ ดกมากเลยค่ะกำลังออกดอกดกมาก นี่คือเต็มที่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือสมบูรณ์ที่สุดได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเอาฝักที่ยังไม่แก่เนี่ยเด็ดไปจะได้เอาไปกินด้วยเนาะ จะเอาไปเปรียบเทียบให้ดูกับถั่วฝักยาวนะคะ อันนี้แก่แล้วเอาไว้ทำพันธุ์ได้แล้วเนี่ยเด็ดไปตากได้แล้วค่ะ ฝักใหญ่มากพอแห้งมาก็จะมีลักษณะนี้ เดี๋ยวป้ากิ๊กจะเอาออกไปเลย อันนี้ก็คือถั่วพุ่ม พอแก่เราก็เก็บไว้ทำพันธุ์ได้ค่ะ เอาไปตากเอาไปแขวนไว้ให้แห้งอย่างเงี้ย แล้วก็เอาเมล็ดเข้าไปเก็บใส่ตู้เย็นไว้ อันนี้ถั่วพุ่ม ทีนี้เราจะไปดูนะคะ ไปดูถั่วฝักยาวที่จริงถั่วพุ่มปลูกในกระถาง ถ้าสมมติกระถางใบใหญ่นะคะ จะให้ฝักดกมาก ดกอย่างนี้แหละ ดกเต็มไปหมดอย่างเงี้ย เนี่ย เล็กๆทั้งดอกทั้งอะไรกำลังออกฝักเล็กค่ะ เต็มไปหมดเลย ยัวเยี้ยก็คือสมบูรณ์ เพราะว่ากระถางใบใหญ่เนาะ กระถางใบใหญ่ใบนี้ก็คือยางรถยนต์ <laughs> กระถางใบใหญ่ ปกติก็จะปลูกประมาณ 12 นิ้วแค่นั้นเองค่ะ แต่ยางรถยนต์อันนี้สมบูรณ์มาก เพราะเขามีธาตุอาหารเยอะ เขาก็เลยขยายพันธุ์ได้เยอะแต่กิ่งก้านสาขา อันนี้คือการปลูกถั่วพุ่ม ทีนี้เราจะไปดูปลูกถั่วฝักยาว บางคนบอกว่าปลูกถั่วฝักยาวไม่มีพื้นที่ เปลือง ที่จริงไม่ใช่ค่ะ ปลูกแค่กระถางใบเดียว แล้วก็เอาไม้เสียบขึ้นมา เขาก็เสียบ 3-4 อัน เขาก็พันพันพันรอบๆ ก็เหมือนถั่วพุ่มไปเลยค่ะ แต่ให้ฝักที่ยาวกว่าไปดูกัน นี่นะคะ อันนี้กระถาง 12 นิ้ว วันนี้ยังไม่ได้รดน้ำเลยค่ะ มัวแต่นั่งกรอกปุ๋ย หน้าดินแห้งละ หยอดเมล็ดไป อันนี้ 3 ต้นค่ะ 3 เมล็ดนะ กระถาง 12 นิ้ว หยอด 3 เมล็ด เขาก็เลื้อยขึ้นมาอยู่ที่ต้นแคนะ เลื้อยมาเห็นไหมเนี่ย ยอดเขา เอาไปแมะไว้ตรงไหนเขาก็จะเลื้อย ทีนี้มาดูฝักเขานะคะ เพิ่งจะเริ่มออกฝักค่ะ เพิ่งจะเริ่มออก เพราะต้นยังอ่อนอยู่เนาะ นี่ อันนี้คือถั่วฝักยาว เขาจะยาวจริงๆ เดี๋ยวเราจะเอามาวัดกันดูเนาะ ฝักนี่ยังไม่โตนะคะ ฝักยังอ่อนอยู่ค่ะ ยังหนุ่มอยู่ 2 เท่าเลยค่ะ เห็นไหม ถั่วฝักยาวได้ 2 เท่า ถ้าโตฝักก็จะอ้วนเกือบเท่านี้ อันนี้ฝักยังอ่อนอยู่ เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นใครจะปลูกอันไหนก็เลือกเอา 2 เท่าเลย ปลูกในกระถางเหมือนกันไม่ได้เปลืองเนื้อที่นะคะ เหี่ยวแล้วต้องเอาน้ำมารดละเอาไปดูข้างหลังอีก อันนี้ถั่วลายเสือยังไม่ออกนะคะถั่วลายเสือป้ากิ๊กเนี่ย ปลูกไว้หลายต้นเหมือนกัน แต่เป็นถั่วฝักยาว ต้องเอาหลักอย่างเงี้ยมาให้เขา จับอีกเลื้อยมาพันขึ้นไปอีก เพราะว่าเขาไม่มีที่ไปละป้ากิ๊กยังไม่ได้เอาหลักมาดูยอดตกมาหมด งานล้นมือค่ะ <laughs> มาดูต้นนี้อันนี้หยอดเมล็ดมากเกินไปค่ะใส่ไปนับต้นไม่หวัดไม่ไหวเมล็ดเยอะเป็นถั่วฝักยาวสีม่วงเหมือนกันเพิ่งจะเริ่มออกฝักเห็นไหมคะฝักเล็กมากแต่ยาวเนี่ยออกดอกเต็มไปหมดเลย ถึงแม้ต้นจะเยอะแต่เราพยายามให้ปุ๋ยเขาเดี๋ยวป้ากิ๊กจะเอาปุ๋ยมาให้อีกปุ๋ยขี้ค้างคาวค่ะ เพราะเขาจะเริ่ม
ดูฝักนี่สิ
ออกดอกเยอะแล้วอันนี้คือฝักของเขาอันนี้ก็เพิ่งจะได้2ฝักเนาะ เห็นไหมคะ โอ้ฝักนี่ยาวมากเลย <laughs>
เกิน2 เท่านะ
เกินสองแน่ๆเพราะว่าจับดูก็รู้ว่ายาวมาก เนาะ อันนี้เอาฝักยาวนี่ทาบ นี่ค่ะ ยาวไหม เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ว่าถั่วฝักยาวจะปลูกบริเวณที่ว่าใช้พื้นที่เยอะ ไม่จริงค่ะใช้แค่กระถางเหมือนกันอันนี้ใบนี้ก็ใหญ่หน่อยเนาะ ใช้กระถางตั้งแล้วก็เอาไม้เสียบแล้วให้เขา พัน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 ขึ้นไปเราก็จับมัดไว้มั่งก็ได้นะคะจับวนก็ได้ เนี่ยเดี๋ยวก็มีกินค่ะ มีถั่วได้กินออกมาเต็มเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันนะป้ากิ๊กมาดูเนี่ยเห็นไหมคะกำลังจะออกเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าปลี ออกปลีละ จะเป็นดอกแล้วเต็มไปหมดละค่ะอันเล็กๆเนี่ยทุกข้อเลย เนี่ยเยอะเลยนะคะ เห็นไหมน่ารักออกเนี่ย เพราะฉะนั้นก็เลือกปลูกเอากันแล้วกันนะคะ ใครอยากปลูกอันไหนเนี่ยชี้ไปนู่นละ <laughs> เป็นเราไม่ได้เอาด้านจับพันลงมาเราไม่ได้มีเสายาวๆให้เขาดอกเยอะค่ะดอกเล็กๆเยอะเลย เห็นไหมคะ ใกล้ๆอันนี้เป็นอะไรเอ่ยเห็นไหมสวรสในสวนนั่นก็ติดเยอะแล้วนะ น่ารักไหมคะ ใส่ปุ๋ยขี้ค้างคาวปีนี้ติดเร็วมาก โอเคค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นการตัดสินใจนะเห็นคลิปของป้ากิ๊กปลูกแล้วจะปลูกอะไรดีจะเอาถั่วพุ่มหรือว่าถั่วฝักยาวส่วนตัวป้ากิ๊กเชียร์ให้ปลูกถั่วฝักยาวดีกว่านะคะ ฝักยาวสวยมาก และเป็นผักถั่วฝักยาวอินทรีย์ค่ะอร่อยกรอบหวานหากินที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะต้องปลูกเองค่ะกินเป็นผักสดเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย ยาวมากๆโอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ